โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้เราก็มาอัพสต็อกกันดีกว่านะครับผมว่าที่ร้านมีคันรุ่นอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ณตอนนี้นะครับผม ก็จะมีอันนี้นี่ก็จะเป็นกลุ่มของพวกตระกูลคล้ายๆเป็นพวก Mermaid หน่อยนะครับผมพวกนี้จะเป็นชุดประมาณพวก1,000-2,000กว่านะครับผม ก็จะมี Mermaid นะน้ำตาลทองนะครับผมก็จะมีเบสนะครับผม เบส10 สปิน10นะครับผมมีครบเลยนะครับผม ก็จะมีหมาป่าคอมมานโดนะครับผมโอกุม่านะครับคอมมานโดนะครับผม แล้วก็จะมีอาคาเดียคอนวินตันนะครับผมตัวนี้ก็จะมีครบเลยนะครับผมสปิน8 9 10นะครับผมเบส10นะครับผมที่มีนะครับผม แพนทัวร์นาเมนต์ G Series นะครับผมแล้วก็จะมี CEO ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแพนเหมือนกัน แพนก็จะมีสปินเบส9ฟุต10ฟุตครบเหมือนกันแล้วมีสปิน8ด้วยนะครับผม มีโอคุมาซอเลสนะครับผม มีคันกระชากของ Mermaid ด้วยนะครับผม ตัวนี้ Twin Power นะครับผม มีแอโรไฟนะครับผมตัวนี้จะเป็นเบส10นะครับผมราคานี้ต้องถามกันแล้วครับผม นะครับผม เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับผมต้องไปดูในใบราคานะครับแล้วก็อันนี้ก็เมดแดงนะครับผม Fighting Series 1นะครับผมเบสสปินเข้ามาแล้วนะครับผม10ฟุต นะครับผม อันนี้เป็นเบิร์กเล่สปิริตนะครับผมตัวนี้9ฟุต10ฟุตนะครับตัวนี้จะ 2,400นะครับ Mermaid Dexter นะครับ Dexter ตัวนี้ Dexter นะครับผม Dexter ตัวนี้ก็มีทั้ง9และ10ฟุตสปินเบสครบเลยนะครับผม9ฟุตก็จะอยู่ที่ 1,350 10ฟุต 1,450 จำได้จำราคาได้อยู่นะครับผม อันนี้ Mermaid Pro Series ตัวนี้จะเป็นสปิน8นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น CEO นะครับผม เป็นแพนนะครับผม CEO Master CEO เฉยๆนะครับตัว Master หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่แค่ stand แรกนะครับผม อันนี้จะมีเป็นคันกระชากไดฮาร์ดนะครับผม อันนี้ตัวขายดีครับไทคูนนะครับผมตัวนี้ไทคูนก็จะมีคันไอว่าใจแอนคิลเลอร์นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นคันกระชากนะครับผม ก็มีครบเหมือนกันนะครับ7สปินนะครับสปิน7 8 9 10เลยนะครับแล้วก็เบส 9เบส10นะครับผมมีครบเลยนะครับผม นะครับผมส่วนไอ้พวกนี้ก็เป็นพวก HMG พวกคันทะเลอะไรต่างๆจะอยู่ stand นี้นะครับผมนะฮะ ส่วน stand ต่อไปนะครับผม ก็จะมีเป็นตัวนี้ก็เข้ามานะครับตัวนี้เข้ามาแล้ว Mermaid Go Series นะ Go Series ก็จะมีสปิน8สปิน9และสปิน10นะครับผมตัวนี้จะมาครบแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีคันเลียวโกนะครับผม ก็เป็นเบสนะครับผมตัวนี้จะมีแต่เบสนะเป็นคันกระชากตัวนี้เนี่ยพวกนี้นะจะเป็นเบสทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็เป็นคอมวินตันเหมือนกันนะครับผมตัวนี้คอมวินตันก็มีครบเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบสเหมือนกันนะฮะเลียวโกะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมีคันกระชากนะฮะ3152นะครับผม นะฮะล็อกไลออนนะครับตัวนี้ตัวขายดีอันดับหนึ่งได้เลยนะครับผมนะครับราคาไม่แพง1,190เองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสปิริตอีกคันนึงนะฮะสปิริตรู้สึกว่าผมจะเหลืออยู่3คันนะทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเอโรไฟเมื่อกี้นะครับผมเหมือนกันมีคันนึงนะครับผม อันนี้ไอว่านะครับผมแพน G Series อันนี้ Mermaid Super Series Spin 8นะครับผมตัวนี้ นะครับผมค่อยๆดูไปไล่ๆ stand ไปนะครับผมนะฮะไอตัวไหนซ้ำนี่เดี๋ยวผมผ่านไปเลยนะครับผมอันนี้อย่างคอนวินตันพวกอะไรเนี่ยผ่านไปเลยนะครับผม อันนี้ Eagle GT นะครับผมของจากค่ายไพโอเนียนะครับผม อันนี้หมาป่ากอริลล่า MT ก็จะมี Spin 8 90 ครบเลยนะครับผมหมาป่าแบ็กไดโนก็มีครบเลยนะครับผม มีอะไรอีกเนี่ยยางดำๆเนี่ย เดี๋ยวดูตรงนี้แล้วกันใกล้ๆนะฮะยางดำๆนี่นะครับผม เรนูทูนะครับผมตัวนี้ ไกเคเหมือนกันก็ยังมีอยู่นะครับผม นะครับหมาป่าคอมมานโดนะฮะสปิน8 90 มีครบเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้มาเชลนะครับยังครบขนาดเลยนะครับผม ตัวนี้อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ลูมิดพาวเวอร์ทวินนะครับผมตัวนี้จะเป็นลายผ้านะฮะตัวนี้จะมีแต่เบส9อย่างเดียวเลยนะครับผม นะส่วนราคาต้องเดี๋ยวโทรมาถามดีกว่านะครับเพราะมันรู้สึกมันจะเยอะมากเลยนะอันนี้หมาป่าแบ็กไดโนนะครับก็มีครบเลยนะครับ8 90 ครบเลยนะครับผม ตัวนี้อะไรเนี่ยเขียวๆเนี่ยกรีนพัทนะครับผมตัวนี้จะเป็นเวทอ่อนหน่อยนะครับผมตัวนี้ ราคาไม่ถึงพันนะฮะตัวนี้จำได้อยู่นะครับผม เรียวเซนนะฮะเรียวเซน ฟอกเรียวเซนหมาป่าเรียวเซนนะฮะจะมี2รุ่นนะฮะจะเป็นแบบเป็นรุ่นที่เคลือบด้ามก๊อกแล้วกับยังไม่เคลือบนะครับผมจะมี2รุ่นแต่ราคาจะเท่ากันนะฮะ เวทก็จะเท่ากัน15 35เท่ากันนะฮะแต่ต่างกันที่ด้ามก๊อกอย่างเดียวนะครับผม ของขายดีอาชิโนซีเกตนะครับผม ขันหมาป่าซาฮาร่านะครับผมเบสปินครบนะครับผม ขันหมาป่าบูไลติ้งนะครับตระกูลหมาป่าที่ร้านจะมีครบทุกรุ่นเลยนะครับผม นะครับอันนี้คอมมานโดนะฮะอันนี้อินชอสตาร์นะครับ นะฮะอิเล็กตาอินชอสตาร์ตัวนี้จะเป็นเบส10นะครับผมตัวนี้จะเป็นเบส10แล้วมีสปิน8ด้วยอีกตัวนึง นะครับผมโอ้ยยาวๆเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหมาป่าซาฮาราแต่เป็นด้ามยางตัวนี้ราคาจัดโปรอยู่690 บาทนะมีเป็นสปิน10อย่างเดียวนะครับผม ซันแดนเอ็กนะครับผม ไบสันบิ๊กฟิตนะครับผม หมาป่าดอลฟินโอ้โหเยอะเลยนะครับผมซีเกตก็จะมีทั้งเบสและสปินเหมือนไทคูนนะฮะมีทั้งเบสและสปินเลย ซีเกตสปินรู้สึกจะเริ่มที่7เลยนะครับผม7ฟุต8ฟุต9ฟุตและ10ฟุตนะครับผมส่วนตัวนี้ตัวแจ่มสุดในร้าน นะฮะเงือกมังกรนะครับเงือกมังกร นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวที่เคยทำ YouTube นะฮะ มี2ป้ายนะครับผมตัวนี้ยังไม่กล้าปล่อย ว่าจะเก็บไว้หรือยังไงดีเอ๊ะคิดดูก่อนนะครับผม อันนี้คอมมานโดนะฮะนี่ไทคูนเหมือนกันนะครับผม อันนี้ฟิชเชอร์แมนนะครับผม8 9 10ครบนะครับผม ตัวนี้อะไรเอ่ย อะไรเนี่ยซูเปอร์พาวเวอร์นะครับผมตัวนี้ เป็น spin 10 weight 15 30 เหมือนกันนะฮะตัวนี้ไม่ได้ทำตลาดนะฮะ ตัวนี้เอาไว้ขายหน้าร้านเอานะครับผม นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย Pioneer Fin นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวถูกนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ420 บาทตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะประมาณ8ฟุตนะครับผม Think Fish Think Fish ก็มีครบ8 90 ฟุตนะครับผมอาชิโน่ Think Fish นะครับตัวนี้ราคาประหยัดสุดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรียวเซนนะฮะด้ามก๊อกยังไม่เคลือบนะครับแต่มันจะเรียวเล็กกว่า นะจะมี2สีสีเขียวสีแดงนะครับผมครบเลยนะครับ ตัวนี้ Volcano Max Pro นะครับผมตัวนี้และไอ้พวกนี้ตระกูลลูมิสทั้งนั้นเลยนะฮะตัวที่บอกว่าเป็นเบส9นะครับผม นะครับผมจะมีหลายคันหน่อย นะฮะจะมีขนาดเดียวนะครับผม จะมีอันนี้ไทคูนนะครับผม แลนด์มาร์คก็จะมี9มี10ฟุตนะครับแลนด์มาร์คนะครับผมอันนี้ตัวประหยัดนะครับผม ตัวนี้ประมาณ300กว่าบาทตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์นะครับผม นะครับ ต้องมีของถูกและของแพงขายกันไปนะครับผม อันนี้บิทเฮดนะครับผม9ฟุต10ฟุต8ฟุตมีครบเลยนะครับผม อันนี้ก็บิทเฮด10ฟุตนะครับผม บิทเฮดมันจะทำงานเขาจะทำได้ดีกว่าไกด์เคเขาจะทำสวย นะครับผม ยาวๆเลยนะครับผมต้องมาอีกข้างดีกว่านะครับผม นะฮะ อีกข้างนึงก็ตัวตรงนี้จะเป็นเบสนะครับผมตัวนี้จะเป็นเบสไทคูนเบสนะฮะไทคูนเบส9เบส10มีครบเลยนะครับผม Fighting Series 1นะครับผม แดงทองนะครับผม เป็น spinning นะครับผมมีครบ และ V-Bass 1980 นะครับ spin 8 spin 9 spin 10 มีครบเลยนะครับผม V-Bass 1980 นะครับผม แพนกาเซียนะครับแพนกาเซียคันนี้จะมี spin 9 นะครับผมแล้วก็จะมีเบส9เบส10นะครับผมตัวนี้จะราคาจัดโปรอยู่ นะครับผม เราจะมีเป็นพวก Mermaid Dexter นะฮะ Dexter ครบ Mermaid First Series First Series เข้ามาแล้วนะครับผม กำลังจะเอามาเรียงแล้วนะครับผม Mermaid First Series นะครับผม เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเบส9เบส10 spin 9 spin 10 เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,350 ใน9ฟุต10 ฟุตจะอยู่ที่1,450 นะครับผมเข้ามาแล้วเรียบร้อยมาเป็นลังเลยนะครับผม อันนี้คือตัวโชว์นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวโชว์ของหน้าร้านนะครับผม ตัวจริงจะอยู่ที่ชั้นลอยแล้วก็ชั้น3เลยนะครับผม นะฮะไบสัน Bison Big Fish นะครับผม Bison Light มีนะครับผม ชิโน่ Milestone นะครับผมมีครบเลยนะครับ bait spin 9 ฟุตมีครบเลยนะครับผม แล้วก็จะมีโอ้โหอันนี้นาดินเป็นพวกซันแดนอะไรเรียวเซนอะไรต่างๆ มาเชลอะไรนะครับผมมีนะครับผมไอ้พวกนี้จะเป็นตัวโชว์นะครับตัวโชว์ นะฮะ stand ต่อไปเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นแบบ weight ประมาณอ่อนๆหน่อยครับประมาณ 10 20 87 62 นะครับผม เริ่มด้วย Berkley Sensation นะครับผม spin 8 spin 9 spin 10 มีครบ นะครับผมจำหน่ายกันเป็นพันคันเลยนะครับผม Berkley Lightning Star นะครับผมราคาปกติ2,200นะครับผม ผมเอามาจำหน่ายจัดโปรอยู่ที่2,800 บาทนะครับผม อะไรอีกที่ไม่มา King Lake King Lake ก็จะมี spin 9 spin 10นะ spin 8อยู่เหลือแค่คันเดียวนะ spin 8 ฟุตหมาป่า King Lake นะครับผม หมาป่า Gulp Super นะครับตัวนี้จะเป็น Gulp Super จะมี2สีนะฮะก็จะมีสีแดงกับสีเขียว ตัวนี้ก็จะมี7ฟุต8ฟุต9ฟุตและ10ฟุตนะฮะเป็น spin นะครับผมตัวนี้ไม่ทำ bait นะครับผม หมาป่าก็จะมีตัวหมาป่าโกบด้วยนะครับโกบก็จะมี โกบ7โกบ8โกบ9โกบ10เหมือนกันนะครับ Pathfinder ตอนนี้ ตัวนี้ถ้าเหลือเยอะๆจริงๆจะอยู่ที่ spin 8นะครับผม spin 9จะเหลือแค่ประมาณแค่2คันนะฮะก็คือไม่สามารถลงออนไลน์ได้นะฮะแต่ก็คือใครโทรสั่งก็จะส่งได้เลยนะครับผมไม่เป็นไรรู้สึกจะเหลืออยู่ประมาณ2คันนะครับ อันนี้หมาป่าโกบนะครับหมาป่าโกบ นะครับโกบก็อย่างที่บอกนะฮะตัวนี้จะเป็น weight 10 20นะครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็น Fisherman นะครับผม Fisherman ก็เหมือนเดิมนะครับผมเอามาผสมกันนะครับคัน Berkley Sensation นะครับผมก็จะมีทั้ง bait และ spin นะครับผม spin จะมี8ฟุต9ฟุตและ10ฟุตนะครับผมส่วน bait จะมี bait 9 bait 10นะครับผม นะครับ bait จะราคา 1,490 นะครับราคาจัดโปรอยู่ปกติจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 1,900 นะครับผม นะฮะ อันนี้โกบอีกตัวนึงนะครับผม อันนี้ โอ้หลายรุ่นจัง นะครับผมแล้วก็นะผมจะดูอันนี้ดากอนนะครับดากอน น่าจะเป็นดากอน7ฟุตนะครับแล้วก็จะมี9ฟุตด้วยแล้วมี10ฟุตด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นคันที่ยังไม่เคยลงแน่เลยคันนี้ นะครับผมตัวนี้ คันอะไรหวา TKF นะครับผมตัวนี้ นะฮะตัวนี้รู้สึกจะ800กว่าบาทหรือ900กว่าบาทเนี่ยแหละนะครับผมเป็นพวกสายสปิวเหมือนกันนะครับผม ก็ส่วนของอาชิโน่จะมีทุกตัวเลยดีกว่านะครับโดยสรุปแล้วจะมีครบทุกตัวสต็อกที่บอกนะฮะเดี๋ยวผมจะนับสต็อกดูเลยดีกว่าก็ได้นะฮะสปาร์ตันคอขาวผมจะมีอยู่สปิน10ขนาดเดียว นะสปาร์ตันคอขาว นะถ้ามานั่งไล่หมดไม่หมดแน่เลยนะครับสปาร์ตันคอขาวรุ่นนี้นะครับผม นะครับอันนี้มีสปิน10ขนาดเดียวนะครับแล้วก็จะมีสปาร์ตันย้อนยุคนะฮะแล้วก็มีสปิน10เหมือนกันนะฮะก็เหลือไม่ถึง10คันแล้วนะครับผมสปาร์ตันย้อนยุคและคอขาวนะครับผม ย้อนยุคกับคอขาวต่างกันยังไงนะฮะย้อนยุคจะ weight 85นะครับผม คอขาวจะ weight 62นะครับผมสปาร์ตันย้อนยุคจะด้ามก๊อกยังไม่เคลือบนะครับผมตรงนี้ผมยังมองไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหนแต่จำได้ว่ามีนี่อยู่นี่นะครับผม นี่นะครับด้ามก๊อกยังไม่เคลือบ นะครับผมตัวนี้จะ weight จะอยู่ที่85นะครับผม ถ้าสปาร์ตันคอขาวจะ weight 62นะครับผม อาชิโน่ซันไฟก็อย่างที่บอก 7 8 9 10 ครบนะครับแพทไฟเดอร์ก็สปิน8นะครับผมก็จะมีโกสปาร์ตัน โกสปาร์ตันจุดแตกต่างของโกสปาร์ตันก็คือห่วงวงไกด์ของเขานี่อย่างนี้นะครับผม นะครับจะมีสีแดงกับสีเขียวนะครับผมรู้สึกจะมี อันนี้เขียวอยู่นี่นะครับผมจะมีสปิน9สปิน10นะครับสองขนาดแค่นั้นนะครับผมของยังไม่เข้ามานะครับผม ตัวอื่น Olympic X นะครับ Olympic X นะครับก็มีสปิน8ไอ้สปิน9สปิน10นะครับผม โอลิมปิกจะเป็นไกด์ K ทั้งหมดนะครับผมตัวนี้จะเป็น weight 85 และของเขาก็จะมีชินุ X นะฮะตัวนี้จะ weight อ่อนกว่าก็คือ weight 62นะครับแต่ก็มีขนาดเหมือนกันนะครับผมขนาดของเขาจะสปิน9สปิน10เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับผม จะดูข้างนอกก็จะดูเหมือนกันหมด นะครับผม แล้วก็จะมีไอว่าอัลต้าไลท์นะครับผมไอว่าอัลต้าไลท์อยู่ไหนเอ่ย ก็ถือว่าเป็นขายเป็นอันดับหนึ่งของที่ร้านเหมือนกันนะฮะ ไอว่าอัลต้าไลท์เนี่ยมันเยอะจริงๆนะฮะต้องค่อยๆดูเอาแล้วกันนะฮะส่วนรายละเอียดลึกๆนะครับผมแนะนำให้ไปดู YouTube เก่าๆเพราะมันจะ ค่อนข้างจะมีทั้งราคาทั้งอะไรหมดนะฮะรายละเอียดลึกๆอันนี้จะเป็นการอัปเดต สต๊อคนะครับผม นี่ไอว่าอัลต้าไลท์นะครับผม จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าขายดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมด้ามก๊อกเคลือบแล้วเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่สปิน8นะครับผมสปิน9และสปิน10แถมอะไหล่ท่อนปลายก็มีด้วยนะครับของไอ้ตัวนี้นะครับผม นะครับผม แล้วจะมีอะไรอีกอ่ะโอ้โห หมาป่าบูไลติ้งบูไลติ้งก็มีตั้งแต่สปิน8สปิน9สปิน10เหมือนกัน อันนี้แค่คันเบ็ดก่อนนะคันหน้าดินก่อนนะครับผม นะครับอันนี้คันอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้คันตกปลาหมึกหลงมานะฮะ อันนี้ของหมาป่านะคันตกปลาหมึก นะฮะตอนนี้คันละเท่าไหร่เนี่ย ไอก้า1,099 บาท นะครับผมแต่ก็หลักๆแล้วก็จะขายอยู่ หลายตัวเลยนะครับผมพวกนี้นะครับผม นะพวกนี้ก็จะเป็นสินค้าที่โชว์เอามาเป็นตัวโชว์นะครับตัวจริงจะอยู่ที่ นู่นทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ตัวสต็อกทั้งหมดนะครับผมส่วนไอ้พวกนี้จะเป็นคันทะเล นะคันจิกคันปลาบึกอะไรต่างๆนะครับผมเป็นพวกคันไอว่าอะไรก็ดูในคลิปเก่าๆมันจะมีบอก นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นคันชิมาโน่นะครับผม Beast Master อันนี้ก็จะเป็นนางเงือกนะครับเงือกมังกรนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นฮาบิโต้นะฮะฮาบิโต้ก็จะมีคู่กับคันไทคูนคันไทคูนงานบึกนะครับก็จะมีคู่กันอยู่ ราคาก็จะไม่แพงนะครับผม คันเบิร์กเล่แคทฟิตตัวนี้จะคันละ 4,900 นะครับผมเป็นงานปลาบึกนะครับผม ยาโยกินะครับผมเป็นคันจิกเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคันตกปลาหมึกของพวกไทคูนนะครับผมของมันจะเป็นรุ่นไทคูนของอาชิโน่นะครับผม นะครับแล้วก็จะมีสต็อกตรงนี้บ้างก็มีนะฮะคันซาฮาร่าคันอะไรต่างๆก็ยังเยอะนะครับผมตอนนี้ยังเยอะมากเลยนะครับผม นี่อีกตัวนึงอันนี้เบิร์กลีย์แอร์นะครับผม นะคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับผม นะก็อยู่ว่างๆนะฮะหลังสงกรานต์ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงนะครับโหเพราะว่ามันค่อนข้างจะทำไม่ค่อยทันนะครับผมเพราะเวลาจะแพ็คของจะอะไรอันนี้ยังไม่ได้รวมรอกนะเดี๋ยวรอกเอาไว้ขอเป็นอาทิตย์ คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะครับพวกรอกพวกอะไรนะครับผมเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน นะครับอันนี้ก็ของมาใหม่ก็ยังไม่มีเวลาจะทำเลยนะฮะเรียวบิอิคัวชิมะ XILT นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะฮะซาวเบอร์อะไรต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผม นะครับ ก็สนใจสินค้าทักได้นะครับผมเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งนะส่วนราคาอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวโทรมาถามหน่อยก็ได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกราคาให้แต่โดยหลักๆแล้วก็เดี๋ยวดูจากตรงใบนี้ก็ได้ครับเนี่ยนะครับ ว่าราคาจะอยู่ที่ใบนี้ นะครับผมเห็นไหมเนี่ยขาวโพลนเลย นะครับ เนี่ยไม่งั้นใครเห็นก็ หยุดหน้าจอดูราคาได้เลยนะครับเนี่ย ดูความยาวดูรุ่นนะครับผม เนี่ยราคาจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย น่าจะครบนะน่าจะครบนะครับผม เนี่ยอยากดูราคาตรงไหนก็หยุดได้เลยครับนะครับผมของก็จะอันนี้ไปให้ นะครับผม บางทีผมก็ลืมเหมือนกันเพราะมันขายเยอะจริงๆนะฮะ อิเล็กต้าเมเจอร์ตอนนี้ก็เหลือรู้สึกจะเหลืออยู่สปิน7ฟุตสปิน8ฟุตนะครับผม นะครับ อิเล็กต้าตอนนี้ก็จะเหลือไม่เท่าไหร่ครับไอ้พวก9ฟุตนี่ไม่เหลือสักขนาดเลยนะครับผม สปิน10นี่ก็ไม่เหลือเลยอิเล็กต้านะฮะขายดีจริงๆนะครับผม โอลิมปิก X ชินุ X เนี่ยฮะนะฮะเนี่ยลองดูเลยนะครับผม นะก็หยุดหน้าจอแล้วฮะแล้วก็ดูราคาได้นะ แถวริมสุดจะเป็น10ฟุตนะครับผมนะฮะ แถวไหนสุดจะเป็นคันเบสนะก็จะมี10ฟุตเนี่ยนะครับผมเห็นเป็นแถวนะครับผมนะฮะหยุดหน้าจอได้เลยนะครับผม นะสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะฮะลองเข้ามาดูได้นะฮะร้านเปิดตลอดนะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ